สวัสดีค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่เมืองฮัลเลอร์นะคะ ดูบรรยากาศดู ภูมิประเทศข้างๆดูภูมิประเทศรอบๆเมืองดูนะคะเชิญชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่สถานีรถไฟฮัลเล่นะคะ ฮัลเลอร์นะคะ นี่ที่เมืองที่ในเมืองฮัลเล่นะคะ ดูนะคะ ดูความสวยงามนะ เอาละแค่นี้ก่อนนะคะถ้ามีอะไรจะถ่ายมาให้ดูเนาะ ดีนะคะ มีรอบเมือง ในเมืองเป็นแบบนี้นะคะเมืองมีตึกรามบ้านช่องใหญ่เหมือนกันเนาะ อันนี้เข้าไปที่สถานีรถไฟนะคะ ก็มีตารางรถนี่ค่ะตารางรถ ไปแล้วไปกำลังเดินลงบันไดนะคะเราจะไปขึ้น รถไฟแต่เราต้องลงเดินบันไดไปก่อนนะคะ ค่อยๆเดินลงไปเนาะ เข้าไป อันนี้ เอาละเดี๋ยวต้องเดินหา ว่าอยู่ รางไหนรถไฟที่เราจะไปน่าจะไปตอนนี้จะไปลอยหน้า ต้องขึ้นรถไฟ รางไหนเดี๋ยวดูก่อนดูที่ตาราง มันมีตารางรถเดินนะคะ ตารางรถอยู่ที่นี่นะใบสีเหลืองนี่ตารางรถนี่ตารางรถบอกนี่นะคะ information นี่ แล้วเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ไปเจอ ขึ้นรถไฟ ไปเมืองลอยหน้านะคะจากเมืองฮัลเลอร์ ไปลอยหน้านะคะ เอาละแค่นี้ก่อนนะคะ ดีตอนนี้ในฮัลเล่นะคะ ฮัลเล่ก็ มีตลาดมีรถมันมีร้านขายยา นี่ทางเข้านะคะทางเข้าทางนั้น ตรงนี้ก็มาเนี่ยก็เดินมาเรื่อยๆ อันนี้เป็นทางรถไฟมียาวเหมือนกันนะเนี่ยมี12 13ราง เวียมุสเราต้องไปที่รถอยู่ที่โน่นนะคะรถจอดอยู่ที่โน่นรถขาวโน่นอันนี้รถไฟสวยเหมือนกันนะเราจะไปรถไฟคันนี้เนาะ รถไฟคันนี้นะคะ ไปที่ลอยนา ไปแมสบวกซาเซอร์ ตอนนี้เรามาอยู่ที่แมสบวกนะคะแมสบวกที่สถานีรถบัสนะคะ สถานีรถบัสก็ใกล้ๆอยู่กับสถานีรถไฟนี่สถานีรถไฟในตึกนี่สีเหลืองนี่นะคะ ทางเข้าในสถานีรถไฟนี่นะเป็นสถานีรถไฟของแมสบวกนี่เคียเชอร์นี่เป็นโบสถ์นะอยู่ในใจกลางนู้นนะคะ มีเมือง แมสบวกนะคะนี่เมืองแมสบวกใกล้ๆกับเมือง ฮัลล่านะคะ เมืองใหญ่ชื่อฮัลล่าใกล้ๆกันนะคะ นี่ลักษณะเมืองก็ใหญ่พอสมควรนะคะเรามาตอนนี้เราจะขึ้นรถบัสไปที่หลอยหน้านะคะ เอาละ ถ้ามีอะไรสวยๆจะถ่ายมาให้ดูนะคะแค่นี้ก่อนนะคะ นี่นะคะนี่ Bahnhof แมสบวกนะคะ Bahnhof แปลว่าสถานีรถไฟ Bahnhof แปลว่าสถานีรถไฟนะคะแมสบวกก็เป็นเมืองนะคะเข้าไปข้างในนะคะเมื่อกี้นี้ค่ะ เมืองเล็กๆนะคะไม่ใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวนี้เราจะไปขึ้นรถไฟ S-Bahn ไปลอยหน้านะคะเพราะรถบัสมาช้าอีก1 ชั่วโมงครึ่งตอนนี้เราจะไปขึ้นรถ Straßenbahn แปลว่ารถไฟรถ tram นะคะ เอาละ เดินไปอีกนิดหน่อยนะคะแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดู เนี่ยบ้านเมืองของเมืองแมสบวกนะคะเมืองแมสบวก บ้านเมืองเขาเป็นแบบนี้เล็กๆไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ เมื่อกี้ฮันเลอร์นี่ใหญ่กว่าที่หน่อย ทีนี้ ถนนก็เป็นแบบนี้เงียบๆที่อากาศดีนะคะไม่มีรถเยอะ <laughs> อากาศดีนะคะเพราะไม่มีรถเยอะ เอาละ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปขึ้นรถไฟ เดินไปอีกประมาณ500 เมตร นะคะทางด้านนี้ เอาละ500 เมตร เดินไปอีก500 เมตรก็จะถึง รถแทรมแล้วนะคะ เอาละ แค่นี้ก่อนนะคะ นี่ซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อว่าลิทนะคะเราจะไปซื้อของข้างในโน้นนะคะ ก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อว่าลิทนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูของข้างในนะคะแค่นี้ก่อนนะคะ ตอนนี้เรามารออยู่ที่อะไรนะ Straßenbahn ก็แปลว่ารถ tram นะคะ มีป้ายรถ tram อยู่ที่นะคะหลังโรงหนังของ แมสบวกตรงกันข้ามกับ สถานีแมสบวกสถานีรถไฟแมสบวกนะคะตอนนี้ฤดูใบไม้ผลินกร้อง ใบไม้ก็เริ่มผลิแล้วนะคะ สีเขียวหญ้าเป็นสีเขียวแล้วเดี๋ยวนี้ ถนนคนเดินก็ถนนก็ยัง เมืองนี้เล็กๆนะคะไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่ นี่ถนน เงียบๆนะคะวันนี้วันเสาร์ด้วยเนาะ <laughs> เอาละ แค่นี้ก่อนนะคะ ดูใบไม้ผลิแล้วนกเริ่มร้องแล้วเนี่ยถนนที่ชื่อมาเรียสตาเซอร์ นกเริ่มจะร้องใบไม้ก็เริ่มผลิบานแล้วเนาะ เอาละแค่นี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่บนรถแทรมนะคะไปที่บ้าน ลอยหน้า
Die kannst du mir am Ausland oder so. Nee, aber das ist auch nicht, glaube ich. Oh mein Gott, Leuna. Was Besonderes. Das ist Assi-Stadt hier.
ตอนนี้อยู่ที่ลอยหน้าแล้วนะคะ
Was war das? Was war das?
ลอยหน้าในทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองเบอร์ลินนะคะ เมืองเล็กๆ ใกล้ๆกับเลปซิก แค่นี้ก่อนนะคะ